ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตบต่อเนื่องครั้งที่สาม ตอนที่แปด เชียวชูและเฟยหยานมีปฏิกิริยาแบบเดียวกันเป๊ะ กระทั่งฮั่วเหยาและหลงรั่วเองก็ยังมีสีหน้าที่ตกใจ สองคนนี้ชอบบ่นและแอบสงสัยว่าอูเสือเป็นผู้หญิงอยู่ตลอดเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน แต่ไม่มีสักแวบหนึ่งที่พวกเขาจะคิดฝันว่านางจะเป็นถึงคุณหนูของกองทัพที่โจมตีได้อย่างดุเดือดรุนแรงที่สุดในแผ่นดิน น้องอูเสีย เจ้าเป็น เออเออเออ เชียวชูยกมือขึ้นแล้วชี้นิ้วที่สั่นอย่างรุนแรงไปที่หลงฉีและคนของเขา ดวงตาของเขาเองก็ยังคงเหม่อลอย อูเสียก็ชำเลืองมองเชียวชูแต่ไม่โต้ตอบอะไร นางไม่เข้าใจว่าทำไมเชียวชูกับคนอื่นๆถึงทำท่าตกใจกันขนาดนั้น ตัวตนจริงๆของนางเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเชียวหรือ สำหรับอูเสวียแล้ว นางไม่ได้สนใจสถานะหรือประวัติความเป็นมาเลย นางสนใจแค่ตัวตนของคนผู้นั้นเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นนางจึงคิดเอาว่าคนอื่นๆก็คงจะคิดเหมือนกัน มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นสักหน่อย ข้าสำนึกในบุญคุณที่พวกท่านช่วยเหลือพวกเรายิ่งนัก ในฐานะแม่ทัพแห่งกองทัพรุ่ยหลิน ข้าหลงฉี ขอขอบคุณพวกท่านยิ่งนัก หลงฉีลุกขึ้นยืน ร่างของเขาสูงตระหง่านเหนือพวกผู้เยาว์ เชียวชูก็รีบส่ายหัวและโบกไม้โบกมือ อย่าคิดมากเลยท่าน เป็น เป็นเพราะคุณหนูของพวกท่านที่นำพวกเรามา ข้าก็สงสัยอยู่แล้วว่านางถึงพุ่งตรงมาที่นี่โดยไม่คิดเลย พอได้ยินว่ามีคนพยายามหลอกลวงคนจากกองทัพรุ่ยหลิน ที่แท้เป็นเพราะพวกเขาเป็นครอบครัวจากกองทัพรุ่ยหลิน เชียวชูพูด แต่ประโยคสุดท้ายเบาจนแทบจะไม่ได้ยิน หลงฉีก็พยักหน้าเล็กน้อยเป็นการรับรู้ ให้ข้าช่วยหรือไม่ หลงเหิงที่ยืนเงียบอยู่ด้านหนึ่งพยายามเข้ามาใกล้อูเสวีย ยิ่งเข้ามาใกล้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งแน่ใจว่าผู้เยาว์ที่อยู่ตรงหน้าเขานี้ คือคนคนเดียวกับจินอูเสวียที่อยู่ที่ตระกูลชิงอิน อูเสวียก็พยักหน้าตอบรับ ยกแขนเขาขึ้นและปิดบาดแผลเข้าด้วยกัน หลงเหิงก็ทำตามที่อูเสวียบอก ทหารที่กำลังถูกรักษานี้รู้สึกตื้นตันใจมากที่คุณหนูมารักษาบาดแผลให้กับเขาด้วยตนเอง ใบหน้าที่ซีดเซียวปราศจากสีเลือดของเขา พลันกลายเป็นสีชมพู เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยืดหลังให้ตรงและทำหน้าให้นิ่งไว้ พยายามที่จะไม่ให้ตัวเองดูน่าเวทนา แขนของเขาถูกตัดกันอย่างเรียบกริบ จึงทำให้มันนำมาต่อกันได้อย่างง่ายขึ้น ความสามารถในการฟันของเจ้าสัตว์อสูรตัวนั้นก็ไม่เลวนักเลยนะ อยู่ๆ คำพูดพวกนี้ก็ออกมาจากปากของอูเสวีย สีชมพูที่อยู่บนใบหน้าของทหารคนนั้นก็พลันหายไปในทันที คนอื่นๆที่อยู่รอบๆก็มองอูเสวียอย่างพูดไม่ออก เพราะไม่รู้จะตอบนางอย่างไรดี แล้วนางรู้หรือไม่ว่านางพูดอะไรออกมา หลังจากที่จัดการบาดแผลของทหารคนนั้นเสร็จ อูเสวียก็ยกมือขึ้นเช็ดเลือดที่ติดอยู่ที่มือทั้งสองข้างของนางกับเสื้อผ้าของทหารคนนั้น หลังจากที่เช็ดมือเสร็จแล้ว นางก็ลุกขึ้นยืนอย่างพอใจ ทุกคนที่อยู่ที่นั่นก็พากันปั้นหน้ายากกันหมด ตอนนั้นเอง เย่ฉาก็กลับมาถึง เขารายงานว่าสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ตัวนั้นจะไม่กลับมาสู้อีกแล้ว มันจากไปทางทิศตะวันตก โดยไม่หันกลับมามองเลยสักครั้ง จากรายงานนั้น ในที่สุดหลงฉีก็คลายความตึงเครียดลงได้ หาที่อยู่หนิงซินและกลุ่มของนางมาให้ข้า อูเสียสั่งเยี่ยฉา นางหรี่ตาลงอย่างอันตราย ตอนแรกนางยอมผ่อนปรนให้แก่คำขอร้องของฟ่านฉีที่ให้ละเว้นหนิงซินและยี่เหยียนสักครั้ง แต่พวกเขากลับมารนหาที่ตายด้วยการวางอุบายเจ้าเล่ห์กับคนของกองทัพรุ่ยหลิน ในเมื่อพวกนั้นปฏิเสธเส้นทางไปสู่สวรรค์แบบง่ายๆ นางก็จะส่งพวกมันลงสู่ขุมนรกที่มืดมิด เพราะป้ายคำสั่งของกองทัพรุ่ยหลินนั้นถูกส่งมอบให้กับอูเสวียแล้ว คนเหล่านี้จึงเป็นคนของนางที่นางต้องปกป้อง หนิงซินบังอาจเล่นงานคนของนาง ดังนั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิต คำพูดของอูเสวียทำให้ฟ่านฉีรู้สึกเย็นเยือกไปทั้งร่าง เขาอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เมื่อเห็นเสื้อผ้าที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดของหลงฉีและคนของเขา ปากของฟ่านฉีก็ปิดสนิทในทันที ถ้าอูเสวียกับคนอื่นๆมาไม่ทันแล้วก็ สิ่งที่พวกเขาจะพบที่นี่ก็คือ ร่างที่ไร้ชีวิตมากมาย คนของกองทัพรุ่ยหลินได้รับความเคารพนับถือจากทุกแห่งหน และอูเสวียก็คือคุณหนูแห่งวังหลิน ถ้านางตั้งใจจะแก้แค้นให้แก่คนของนางที่ถูกทำร้าย ฟ่านฉีก็ไม่สามารถหาเหตุผลใดๆมาขอร้องนางได้ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คิดถึงบ้าน ตอนที่หนึ่งหลังจากที่รออยู่สักพัก เยี่ยฉาก็กลับมา แต่ข่าวที่เขานำกลับมานั้นทำให้อูเสวียต้องขมวดคิ้ว เพราะไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไมหนิงซินและยี่เยียนถึงตัดสินใจถอนตัวออกจากงานล่าวิญญาณอย่างกระทันหัน พวกเขาสองคนรีบเร่งออกไปแล้วจุดพลุสัญญาณขอความช่วยเหลือขึ้น เมื่อเยี่ยฉาไปถึงตรงที่สองคนนั้นอยู่ พวกเขาก็ถูกพวกอาจารย์พาตัวออกไปแล้ว หึ หนีได้เร็วดีนี่ อูเสวียพูดเสียงเย็นเยือก อย่างที่เขาว่าไว้ ถึงพระจะหนี วัดก็ยังอยู่ที่เดิม ยังไงพวกนั้นก็ต้องกลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัวอยู่ดี ใช่ไหมล่ะ หัวเหยาพูดด้วยสีหน้าสงบนิ่ง อูเสวียก็ยิ้มอย่างเย็นชาเล็กน้อย พวกเขาไม่มีที่อื่นให้หนีหรอก สองคนนั้นอาจจะโชคดีซื้อเวลาไว้ได้ด้วยการถอนตัวออกจากป่าประลองวิญญาณอย่างกระทันหัน แต่เมื่องานล่าวิญญาณจบลง ศิษย์ทุกคนก็ต้องกลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัวอยู่ดี หนิงซินกับยี่เหยียนจะยังซ่อนตัวอยู่ได้อีกนานหรือไม่ นางไม่คิดที่จะปล่อยสองคนนั้นไปง่ายๆแน่ ในเมื่อพวกมันบังอาจวางแผนร้ายกับกองทัพรุ่ยหลินแล้วก็ พวกมันก็ต้องเตรียมตัวยอมรับผลของมันด้วย แล้วเราจะร่วมงานล่าวิญญาณต่อหรือจะกลับไปด้วยล่ะ เชียวชูรู้สึกร้อนรนกระสับกระส่ายการติดตามอูเสวียทำให้เขาพบกับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างไม่มีสิ่งใดเทียบได้เลย เริ่มแรกก็ตระกูลชิงหวินจากนั้นก็สู้กับสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์นั่นจึงทำให้เชียวชูเต็มไปด้วยความคาดหวังว่าจะได้เห็นเรื่องสะเทือนแผ่นดินอื่นๆที่อูเสวียจะทำหลังจากนี้ด้วย เริ่มงานต่อ เราจะจัดการกับพวกนั้นตอนที่กลับไป อูเสวียไม่รีบเป็นเรื่องดีที่หนิงซินหนีไปในวันนี้เพราะถ้านางถูกจับได้ในป่าประลองวิญญาณวันนี้ก็คงได้แค่ฆ่านางให้ตายไปอย่างง่ายๆนั่นก็คงจะน่าเบื่อเกินไป เมื่อหนิงซินเลือกที่จะหนีนางย่อมตระหนักว่าเวลาของนางใกล้จะหมดแล้ว เมื่อพวกเขาทั้งหมดกลับไปที่สำนักศึกษาเฟิงหัว นางจะทำให้หนิงซินต้องเสียใจที่หนีไปในวันนี้ตายง่ายๆสบายๆในป่าประลองวิญญาณยังจะดีกว่า ถ้าเช่นนั้นทำไมเราไม่อยู่ล่าสัตว์อสูรกันแถวนี้เลยล่ะเชียวชูถูหมัดและหักข้อนิ้วเสียงดังกรอบแกรบเตรียมตัวไปลากตัวโหดๆมาสักตัวหนึ่งถ้าพวกเราสามารถต้านทานสัตว์อสูรระดับผู้พิทักษ์ได้สัตว์อสูรอื่นๆก็ไม่ใช่เรื่องท้าทายสำหรับพวกเราแล้ว ทว่าอูเสวียหันมาทางหลงฉีและคนของเขาพร้อมกับถามขึ้นว่า พวกเจ้ามาทำอะไรกันที่นี่ ตอนที่นางอยู่ที่วังหลินนางไม่เคยได้ยินว่ากองทัพรุ่ยหลินมีความคิดที่จะเข้ามาในป่าประลองวิญญาณเลย เรียนคุณหนูเหตุผลที่พวกข้าน้อยมาที่นี่ก็เพื่อมาหาย่าพูดวารีขอรับ หลงฉีตอบอย่างเคารพ ย่าพูดวารีหรือ อูเสียเลิกคิ้วขึ้น นางชำเลืองมองหลงเหิงและเพื่อนศิษย์ของเขา ดูเหมือนว่ามู่เฉินจะพบวิธีพัฒนาเส้นเลือดดำและแดงให้พวกเจ้าแล้วสินะ ขอรับ หลงเหิงก็มองอูเสวยด้วยความตกใจเพียงแค่ได้ยินหลงฉีพูดถึงย่าพูดวารีเท่านั้นนางก็รู้ทันทีว่ามู่เฉินต้องการทำอะไรกับมันความรู้ด้านสมุนไพรของนางทำให้เขาตกใจและประหลาดใจยิ่งนัก ข้าจะไปด้วย ก่อนหน้านี้อูเสวยก็เคยมีความคิดที่จะใช้ยาพูดวารีแต่นางอยู่ที่วังหลินและไม่มีสมุนไพรเพียงพอในการค้นคว้าเมื่อนางไปที่ตระกูลชิงหวินนางพบยาพูดวารีอยู่เล็กน้อยในหุบเขาเมคาลี้ลับและนางก็ได้ใช้พวกมันปรุงยาไปแล้ว ถ้ามียาพูดวารีอยู่ที่นี่ก็ไม่เสียหายอะไรถ้านางจะเก็บไปสักเล็กน้อยด้วย ตอนที่อูเสวียทำลายล้างตระกูลชิงหวินความเสียใจที่สุดของนางก็คือนางไม่สามารถนำสมุนไพรชั้นเลิศที่หายากทั้งหมดนั้นในหุบเขาเมคาลี้ลับกลับไปด้วยได้ หลังจากที่ได้ฟังหลงฉีรายงานถึงสถานการณ์ปัจจุบันของวังหลินแล้วนางก็สามารถสรุปได้ว่ามู่เฉินได้นำเอาสมุนไพรทั้งหมดที่เก็บไว้ในหุบเขาเมคาลี้ลับไปที่วังหลินด้วยและได้ใช้สมุนไพรพวกนั้นกับทหารของกองทัพรุ่ยหลินไปอย่างมากมายโดยไม่หวงแหน ซึ่งนั่นก็ทำให้อูเสียรู้สึกดีขึ้นมากด้วย ในตอนที่นางล่อให้มู่เฉินไปที่วังหลินนั้น อูเสียไม่คิดว่าเขาจะทำเต็มที่ขนาดนี้ นางก็คิดแค่ว่ามู่เฉินมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเส้นเลือดดำและแดง เขาน่าจะสามารถช่วยพัฒนาและเพิ่มพลังให้แก่กองทัพรุ่ยหลิน ในตอนที่นางไม่อยู่ได้ แต่จากที่หลงฉีเล่าให้ฟังนั้น มู่เฉินไม่เพียงแต่รักษาสัญญาและไปที่วังหลินเท่านั้น แต่เขายังพยายามอย่างเต็มที่ในการพัฒนาตัวยาที่เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพรุ่ยหลินอีกด้วย ซึ่งนั่นมันเกินความคาดหวังของอูเสือไปมากอย่างน่าพอใจ